ถ้าในกรณีที่เราอยากจะได้โกเยอะๆนะครับผมมันมีเทคนิคอีกเทคนิคนึงแต่ว่าผมไม่เชียร์ให้เราแลกเหรียญนาฮิวตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมกดขายนี่ก่อนนะ อืม อ่าขายราคาต่ำหน่อยนะตัดตลาดนะทำคลิปนะเพื่อนๆนะคงไม่โกรธกันนะ <laughs> อ่าฮะทำคลิปทำคลิปก็พี่อืม อ่ะมันจะมีวิธีการที่แต่อันนี้แต่ผมไม่แนะนำนะครับแต่ว่ามันทำได้มันทำได้แต่ผมไม่เชียร์ แคปขิงคุณวันแป๊บเกินไปเกินไปฮะ เกินไปเป้าเกินไปเป้าฮะ ใกล้ยังใกล้ออกยัง น่าจะออกแป๊บเดียวนะถ้าช่วงเวลาเนี้ย อ่ะออกแล้วเรียบร้อยครับ อ่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนาะแลกเหรียญนาฮิวเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีเพชรกับโกให้เลือกนะครับเห็นไหมแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นการ fix นะครับผม หนึ่งหมื่น ลาฮิวอ่ะมันจะเท่ากับ ยี่สิบห้าเค หรือประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ผมไม่ผมไม่เชียร์อันนี้ไม่เชียร์แต่ว่าถ้าใครที่ร้อนเงินจริงๆอ่ะสามารถทำได้นะครับอันนี้เรากดขายไปปั๊บเนี่ยคือแป๊บเดียวคือขึ้นเลยนะครับบอกตรงๆว่าขายง่ายขายคล่องมากแต่ผมไม่เชียร์มันไม่คุ้มกับการทำมันไม่คุ้มกับการฟาร์มของเรานะครับทีเนี้ยเวลาเราผมทำเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมจะไปฟาร์มอันนี้ครับ dungeon รอยแยกนะผม dungeon รอยแยกเนี่ยเวลาเราฟาร์มครับเราหาคนที่มีใบอ่อนเพื่อนๆเราจะได้ตัวของไอ ศิลามาด้วยครับเราจะได้ศิลามาเราจะได้ตัวของเงินมาด้วยครับเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูรอบหนึ่งว่ามันจะได้เงินรอบละเท่าไหร่นะครับผม อุตส่าห์ได้ห้าดาว แล้วแกไปบอกเขาไม่แนะนำทั้งไม่ให้กำลังใจเขาเลย <laughs> มันก็เกมนี้ทรัพยากรจำกัดไงคุณกิฟซี่อ่ะอย่างเงี้ยมีต้นอ่อนครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่อนใช่ไหมอ่ะ อันนี้ถ้าเราลง support นะครับหรือเราลงสนับสนุนเนี่ยเราจะได้ครั้งละ สามสิบสี่เค ครับเราจะได้เงินครั้งละ สามหมื่นสี่พัน นะครับวันหนึ่งเราลงร้อยรอบเนี่ยคือมันไม่ได้ลงแบบนานขนาดนั้นเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับว่าเรา auto มากน้อยแค่ไหนหรือเราตั้งใจในการตีมากน้อยแค่ไหนบ้างนะครับผม อันนี้ dungeon หนึ่งมันจะอยู่ประมาณสักสองนาทีได้ไหมสองนาทีกว่าได้ครับผมประมาณนั้นขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเราเล่นเก่งแค่ไหนด้วยนะ ประมาณสองนาทีครับผมสองนาทีก็ ตีไปกลมๆสามนาทีแล้วกันนะครับในการปล่อยบอทฟาร์มนี่นั่นนี่ประมาณสามนาทีนะเออ สิบรอบก็สามสิบนาทีนะครับผมก็ ชั่วโมงหนึ่งประมาณยี่สิบรอบนะครับชั่วโมงหนึ่งประมาณยี่สิบรอบลงอันเนี้ยห้าชั่วโมงได้เงินสามล้านครับ ประมาณนะห้าชั่วโมงลงอย่างเดียวเลยได้เงินสามล้านครับ อันนี้เวลาเฉลี่ยประมาณสามนาทีนะ ลงนี้อย่างเดียวจะได้เงินสามล้านครับเพื่อนๆ ไม่ใช่สามล้านสี่สามแสนป่ะเออเออสามล้านถูกแล้วร้อยรอบนี่สามล้านถูกแล้วถูกแล้ว ประมาณนั้นครับผมมันก็เลยทำให้แบบเงินผมไม่ค่อยคือเราไม่ได้ตีบวกรูนเล่นด้วยมั้ง ผมไม่ค่อยใช้เงินเล่นด้วยเพื่อนๆเหมือนคล้ายๆกับเงินมีหน้าที่คือเบรกไว้ตรงเนี้ยอย่างเดียวเลยครับอ่ะฮะประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็มาบวกอาวุธแป๊บเดียวก็คือเงินมันก็ขึ้นแล้วอ่ะ เนี่ยส่วนมากบวก rune ผมก็ไม่ได้คือข้อดีของเราคือเวลาเราเราไม่ได้ฟาร์ม rune เยอะเพื่อนๆแล้วเราก็เลยไม่ได้บวก rune ครับพอไม่ได้ฟาร์ม rune ก็จะไม่ได้บวก rune นะครับผมโอเคโอเคเรียบร้อยย่อยแป๊บย่อยแป๊บอือฮึมาครับ easy คนคนที่ให้ผมแบกดันอยู่อยู่ใช่ไหมครับ <laughs> คนที่ให้ผมแบกดันอยู่อยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวลงรอบนี้เสร็จเดี๋ยวผมผมแบกนะจะมีใครจะลงกับผมสักคนหนึ่งไหมผมอยากได้ support ผมอยากได้ support ช่วยฮะอยู่ครับโอเคได้ครับผมจัดไปครับผมแต่ผมไม่ชอบเวลาที่ผมฟาร์มไอตัวของดันเนี่ยผมผมฟาร์มไอพวกเนี้ยฟาร์มศิลาผมจะไม่ชอบอันนี้มากครับผมจะไปชอบฟาร์มอีกอันนึงมากกว่าครับเพราะมันฟาร์มง่ายจริงเหรอคุณพีทได้ได้คุณพีทเดี๋ยวผมเชิญคุณพีทนะนะฮะได้ได้คุณพีทคุณพีทผมขอฮาร์ปี้มืดสองผมขอฮาร์ปี้มืดนะจาน <laughs> ผมขอฮาร์ปี้มืดนะผมเน้นเคลียร์เร็วแล้วผม
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord,
นกแก้วน้ำเก่งจะตายครับผม
a sign.
นกแก้วน้ำคือ โอ พี จัดๆเลยครับผมจริงเก่งเกินดวงดีชิบหาย
Everybody in the world blind.
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นฮาร์ปี้มืดก่อนโอเคเรียบร้อย
Wanna be the greatest.
ขอบคุณมากครับยินดีเสมอครับผมแต่นายสร้างตี้นะนายเป็นคนสร้างตี้นะเพื่อนเออ
Hoping one day I blow
เออแต่เขาไม่มีเพื่อนคุณพีทว่ะคุณพีท
so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
เรียบร้อยปูคุง
Crown, get in my way and to be put down.
แล้วฮะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเราจะได้ สามสิบสี่ เค เห็นไหมเราจะได้ สามหมื่นสี่พัน ครับผมแล้วก็จะได้ตัวของศิลามา สามพันสองร้อย ครับมันทำให้เรามันทำให้เราปั๊มปั๊มตัวของไอ้พวกมานาเนี่ยง่ายมากเพื่อนๆเออมันก็ไม่ได้เป็นบั๊กนะเพื่อนๆอันนี้คือเกมเขาไม่ได้แก้อะไรยังไงบ้างนะเออจริงอืมเวลาที่ลงนะครับผมสามนาทีนะครับก็อย่างที่ที่เรารู้กันประมาณสามนาทีแล้วครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะเห็นไหมง่ายไหมแต่ว่ามันมีเทคนิคอีกเยอะอยู่นะแต่ว่าผมส่วนมากผมจะใช้ในการลงประมาณนี้มากกว่านะครับเนี่ยแหละครับผมมันทำให้